สวัสดีค่ะ Jaidee Yuri นะคะแม่บ้านเยอรมัน วันนี้เราอยู่กันที่ Bremen นะ เมือง Bremen อยู่ใกล้ๆกับเมืองฮัมบวร์กเอง
Nie, bo dzisiaj się pytałam, jest ten żytni, bo też był taki właśnie. Ona mówi, że to jest mieszana. Ja miałam w głowie, że ty chcesz tylko żytni, no to kostkowe tylko żytni.
เมืองนี้ก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะมากนะ เป็นแลนด์มาร์คเลยก็จะเป็นตรงจุดในกลางเมืองเนาะ แล้วก็จะมีถนนคนเดินนะ ตรงนี้ก็เป็นจุดกลางเมืองและทุกคนที่มา Bremen นะ เมืองนี้ก็จะต้องมาถ่ายรูปตรงที่ว่ามีเป็นลาสามตัวเนาะ ที่เป็นชั้นๆอยู่เนาะ ทุกคนจะต้องมาถ่ายรูปตรงนี้ ถ้ามาเมืองนี้จะ ถ้าไม่มาถ่ายรูปตรงนี้จะไม่ถึง Bremen เนาะ ที่เขาพูดกันเนาะ แต่ใจก็ไม่รู้ว่ามันหมายความว่ายังไงเนาะ สังเกตดูนะ นักท่องเที่ยวเยอะมาก แล้วตรงนี้ใจก็มาพิพิธภัณฑ์เนาะ ลุสกี้นะ ก็เขาจะเป็นออกโมเดลพวกเป็นเฟอร์นิเจอร์นะ โต๊ะเก้าอี้อะไรประมาณนี้ อ่างน้ำนะ แต่เขาจะดีไซน์ออก อ่า เป็นรูปลักษณ์พิเศษเนาะ บางครั้งก็จะเป็นรูปคนเนาะ เป็นอ่างน้ำ แต่เราเข้าไปด้านในพิพิธภัณฑ์นะ เขาไม่ให้เราถ่ายรูปนะ น่าเสียดายมากเลย อันนี้ใจได้เข้าไปนะ แล้วนี้ด้านบนของในพิพิธภัณฑ์เนาะ เขาก็จะมีร้านกาแฟข้างบนให้นั่งนะ เขาเรียกทาราเซนะ ก็จะเป็นระเบียงข้างนอกให้เรานั่งชม ตรงนี้ก็ชมบรรยากาศด้านนอกของพิพิธภัณฑ์เนาะ ด้านล่างเราก็จะมองเห็นถนนเดินเนาะ คนเดิน แล้วตรงนี้ก็จะเป็นขายช็อกโกแลตหรือของฝากด้านล่างนะ แล้วทุกอย่างเขาทำเองเนาะ แล้วก็มาจุดไฮไลท์ถนนคนเดินตรงนี้ โอ้โห ใจตื่นเต้นมากเลย บ้านแต่ละหลังนะ สวยมากนะ ระหว่างข้างทางเขาก็จะเป็นร้านค้านะ ขายของฝากนะ ของเมืองที่นี่นะ แล้วก็ร้านอาหาร ร้านกาแฟ เยอะมาก ร้านไอศกรีมนะ ตรงนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์อีกที่หนึ่ง ที่เป็นจุดเด่นของเมืองนี้นะ ดูเพื่อนๆสังเกตดูนะ ถนนเล็กๆ แล้วก็บ้านเก่าโบราณนะ ก็อายุมากกว่าประมาณ สองร้อย กว่าปีนะ เมื่อตอนเกิดสงครามก็มีพังเนาะ ไฟไหม้เขาก็มาซ่อมแซมใหม่นะ สังเกตดูก็จะเป็นของหินโบราณนะ สวยมากเลย
ดูเพื่อนๆที่แล้วเป็น ตู้ โทรศัพท์นะ แต่ตอนนี้ดูเขาทำเป็นกระถางดอกไม้ปลูกกระถางดอกไม้ข้างใน
เพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยมาเที่ยวเมืองนี้นะ ใจขอแนะนำให้มาเที่ยวได้เลยนะ จะไม่ผิดหวังนะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ใจด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ